เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการปรับโช๊คหลังโมนะครับ แบบละเอียดเลย หลายคนปรับผิด หลายคนชอบไปจำว่า ปรับทวนเข็ม นะ อ่อน ปรับตามเข็ม แข็งนะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบดูจบ นะ เพียงใช้แค่ ประแจนะครับ ไว้ขันตรงนี้ แล้วก็ ตัวปรับโช๊คนะ ที่ให้มากับตัวรถนะครับ วิธีการปรับยังไงดูนะครับ จำง่ายๆ ปรับตรงเนี้ย ไปทางล้อหน้า นะ คือแข็งขึ้น ถ้าปรับมาทางล้อหลัง คืออ่อนลง มีแค่นี้จำแค่นี้พอขั้นตอนแรกปรับตรงนี้ก่อน ถอดตรงนี้ก่อนนะพักเท้า ถอดก่อนนะครับ ถอดไปก่อน ถอดเพื่ออะไร ถอดเพื่อเราจะได้ปรับโช๊คได้สะดวกนะครับ ถ้าเราไม่ถอดตัวนี้ถามปรับได้ไหม ปรับได้ แต่มันจะลำบากนะครับ นิ้วมันจะขาด คลายก่อน คลาย เสร็จแล้วหนึ่งขั้นตอน ต่อไปเราก็ใช้ตัวปรับโช๊คคือตัวนี้ ต่อกัน ปรับด้านใน ขั้นตอนต่อไปวิธีการปรับ ก้มดูใต้โช๊คนะครับ หาแง่งพวกนี้ให้เจอ เนี่ยแง่งพวกเนี้ย เห็นร่องปะ นี่ ตั้งตัวปรับโช๊คแบบนี้นะครับ ใส่แกนตรงนี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยตรงนี้นะครับ ให้ตรงร่อง ดูนะครับ ใส่ไปก่อน ใส่เข้าไป หาร่องให้เจอ ร่องด้านใน พอหาร่องเจอแล้วนะครับ เวลาปรับให้ปรับให้ขนานนะครับ ไม่ตั้งแบบนี้นะเดี๋ยวเกลียวมันจะหัก แบบนี้ไม่เอา ให้มันขนาดนี้นะครับ วิธีการปรับก็ นะ ดันอย่างที่ผมบอก ดันไปหาล้อหน้านะ มันจะแข็งขึ้นหนึ่งระดับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือหนึ่งระดับนะครับ หันไปทางล้อหน้า ทีนี้ ถ้าจะปรับให้อ่อนลงก็เหมือนกันครับ ปรับย้อนกลับมาล้อหลัง วิธีการก็เหมือนเดิม ดู ใส่เข้าไปแง่ง ปรับไป นะครับ เหมือนเดิม อยากให้มันนิ่มลง ดันด้านหลัง ดันเข้าไป เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ง่ายมาก